อยู่ได้ไม่เกิน2ปีก็จะพุพองเป็นฟองอากาศแล้วครับผมไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้งอยู่ในจังหวัดฝั่งอันดามันและก็ลูกค้าค่ะถามว่าถ้าจะมากระบี่มีร้านติดฟิล์ม Hi-Kool แนะนำไหม ต้องที่นี่เลยค่ะกระบี่คาร์คลีน ตอนนี้นะคะนุ้งยืนอยู่กับเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชาติ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงบ้าง
ช่างชาติครับผมเจ้าของร้านกระบี่คาร์คลีน
ต้องถามว่าเป็นยังไงบ้างพี่
ช่วงนี้ก็ ลูกค้าก็มีมากไม่ถึงกับกาดเนาะเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนส่วนมากก็จัดโปรบ้างในบางเดือนครับผม
ตัวไหนขายดีต้องถาม
บัวฟ้า
บัวฟ้า
ที่ขายดีเพราะว่าจะเป็นรถสาธารณะ
อ๋อไปภูเก็ตกระบี่มามีแต่คนชอบบัวฟ้าฟ้าใสของเราแต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นป้ายด้านหลังด้านร้านไม่ได้มีแค่บัวฟ้า
ทีนี้จะ ใช่ ใช่
ที่ร้านพี่ชาติมีอะไรบ้างจ๊ะ
ที่ร้านมีทุกตัวของที่เป็นฟิล์มแบรนด์ของไฮคูมีสูงสุดก็จะเป็นไฮคูบียอนรองลงมาก็เป็น Black Carbon แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Black Knight แล้วก็มีบัวฟ้ามีอาร์ซีรีส์ของผมก็ลงทุกตัวกลุ่มคนในกระบี่จริงๆก็จะนิยมตัว Black Knight เพราะราคาจะไม่สูงบางทีลูกค้าฝั่งพังงาก็มาติดที่กระบี่นะ
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ไงใกล้กระบี่
อยู่ใกล้ต้องบอกว่าทำเลคุณผู้ชมเห็นร้านพี่ชาติไหมคะทำเลอยู่หัวมุมเห็นป้าย Hi-Kool ของเราอย่างชัดเจนค่ะคุณผู้ชมเลือกเข้ามาที่นี่เนี่ยแน่นอนได้ฟิล์มที่ดีได้ช่างที่มาตรฐานมากไปกว่านั้นร้านพี่ชาติมีอะไรเพิ่มนะนอกจากติดฟิล์ม
ที่ร้านก็จะมีบริการเป็นงานคาเค จะมีทุกอย่างล้างอาเจดฟอกบ่อขัดไฟครบวงจรเลยครับ
ต้องถามพี่ชาติว่าเป็นตัวแทน Hi-Kool มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ6 ปีได้แล้วครับผม
6 ปี
จะเป็นฟิล์มที่มีคุณภาพได้แล้วไม่พองก่อนเวลา จะมีคุณภาพของฟิล์มที่ดีถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆก็ผมว่าทาง Hi-Kool เนี่ยจะมีคุณภาพของฟิล์มที่ดีในระดับที่ว่าติดมาตรฐานการรับประกันครับผมเพราะว่าถ้าแบรนด์อื่นที่ทั่วไปจะอยู่ได้ไม่เกิน2ปีก็จะพุพองเป็นฟองอากาศแล้วครับผม
อ๋อ
แต่ถ้าทาง Hi-Kool ที่สัมผัสมาก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ราคาจะมีตั้งแต่ราคาย่อมเยาจนถึงราคาหลักหมื่น
นอกจากสเปคคุณภาพนะคะราคาคุณภาพถามการบริการหลังการขายของ Hi-Kool เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
การรับประกันของคุณภาพฟิล์มก็จะถือว่าติดมาตรฐานเลยครับผมสำหรับลูกค้าที่ชมอยู่ทางเพจของ Hi-Kool นะครับผมทางร้านกระบี่คาร์คลีนมีทั้งบริการติดฟิล์มและก็ล้างอัดฉีดครบวงจรก็ร้านกระบี่คาร์คลีนตั้งอยู่ตรงแยกไฟแดงควนตอตรงข้ามตลาดลานสตอเขตอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ของร้านก็ 0887605265 ครับ